สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็แต่งตัวจะไปทำบุญนะคะ วันนี้เราจะคุณลุงพาไปทำบุญนะคะ
ไปทำบุญนะ
ไปทำบุญก็เลย เสื้อขาวก็มีอยู่สองสามตัวซักหนึ่งเหลือเหลือหนึ่งแต่ไม่ได้ใส่ เพราะว่ายาย
แล้วยายดับรถหรือยังล่ะ
ไปแบบนี้ ฮะ
ยังไม่ได้ดับรถเลย
<laughs> ยังเลยค่ะ
โอ้เอาน้ำมันมัน
<laughs> สงสัยน้ำมันน้ำมันราคาถูก <laughs> น้ำมันราคาถูกลุงสวัสดีค่ะ
สีเหลืองก็ได้ยายผ้านี่มันเป็นเขาเรียกว่าผ้าคล้ายๆผ้า
อันนี้ผ้าฝ้าย อันนี้ผ้าไหม
ไม่ใช่เขาเรียกว่า ชุดสุภาพ เอ
เหรอ
อชุดสุภาพนะไปไหนก็ได้นะชุดนี้นะ
โอ้ อืมชุดนี้ไปได้ทุกที่
ใช่
งานเลี้ยงงานแต่งไปได้หมดนะคะ
เออไปได้หมดเลยนะ นี่
อ่านึกว่าอนุวัฒน์มาแล้วอาจิโก
เรา เราไปดูด้านหน้า
จิโกไปกับใคร
ด้านนี้กัน เอายายไม่ถามผมเลยว่ายาย
แล้วลุงมาทำลุงจิมมาตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ผมมาสองทุ่ม
โอ้
ถึงนี่หกทุ่มวิ่งรถสี่ชั่วโมง
โอ้ โหมาแต่เช้าเลยเนาะ
ฝันเห็นแอนฝันเห็นย่าอาชิ
แล้วถูกเยอะไหมนี่เออถามหน่อยถูกเยอะไหม
ถูกเยอะแต่ว่า แต่ว่าขาดทุน
ถูกเยอะแบบไหนขาดทุน
ขาดทุนเนี่ยยายซื้อเยอะ
โอ้ยวันนี้เลี้ยงลุงจิมจะพาไปเลี้ยงใช่ไหมนี่
โอ้ยมันขาดทุนแล้วจะให้ผมเลี้ยงอยู่อ่ะยาย
เลี้ยงได้
ลุงจิม
สำหรับลุงจิมนะไม่ต้องถูกหวยลุงจิมก็เลี้ยงอยู่
ทำไมลุงจิมหล่อ
ถูก
แล้ว
ถูก
แล้วหล่อลุงจิม
ถูกแต่ว่าไม่คุ้ม
แต่ว่าลุงจิมนี้
ลุงจิมเนาะ แต่ว่าถึงไม่ถูกแกก็เลี้ยงเราอยู่แล้วใช่ไหมนี่เห็นไหมเอฟ
วัยรุ่นจริงๆนะ เมื่อวานนี้ไม่ได้อยู่น้ำจำปาดงแต่วันนี้ทำไม
ซีนะคะ
โอ้ผมหาย
ทุกคนก็
ผมแมวเก้าชีวิตได้หายไปหายมา
รถยายไม่ดับเครื่องนะ ไม่ได้ดับเครื่อง
ฝันเห็นแอนแอนอายุเท่าไหร่นะสี่สิบห้าซื้อสี่สิบหกซื้อสี่สิบสี่สี่สี่ก็ออกสี่หกก็ออก
อ่ะแล้วลุงจิมไม่ได้เหรอ
นี่นะคะ
ได้
โอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย
แต่ว่าขาดทุน
ดีใจด้วย
<laughs> ขาดทุน
สาธุบุญ
เออก็ถือว่าได้ถูกเนาะ
โอ้ยขนาดลุงจิมดีขนาดนั้นเด็ดขนาดนั้นยังเอาน้อยจังเลย
มันเงินบ่มี เงินบ่มีน้ำมันรถ
โอ้รถตั้ง
ไม่ไม่ไม่
บ่มี
ลำเป็น
ความ
น้ำมัน
แถวเลยนะ
จริงต้องแบบนี้ ลุงจิมไม่มั่นใจในตัวเอง
อืม
ก่อนเดินทางนะคะนี่
ไม่มั่นใจ
ค่ะ ถ้าถ้าลุงจิมมั่นใจเหมือนคุณนาทีนะ
อืม
เนาะเต็มเต็ม
อืม เต็มเต็มเนาะ
ได้ตั้งสองแสนกว่าคนนี้
อืมแสนแตกเลยเนาะ
แสนแตก
อืมแสนแตก
แสนแตกเลย
เป็น
แต่ว่า
นะคะ
ไงแม่ถินกระเป๋า
ไม่เป็นไรเราได้น้อยเราก็ค่อยๆใช้ยายเอ้ย
ก็ใส่ดี โอเคเนาะ ของดีนะ
นะ
เอฟ ซี ส่งมาให้
ลุงจิมยังไงก็ไม่เป็นไรถึงถูกไม่ถูกลุงจิมก็เลี้ยงยายอยู่แล้ว
นี่แหละอันนี้ให้ของค่อยก็จะเอาใบนี้
นั่น
ใบหนึ่งต้อง
ไม่
นะยายเนาะ
ขอบคุณเอฟ
ต้องถูกหวยลุงจิมก็เลี้ยงได้
ซีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งกระเป๋ามาให้
โอ้ยายวันนี้เนี่ย
เฮ้ย
สุดยอดเลย
ให้เราได้สะพายไปโน่นไปนี่ไป
ทำไม
คัดชูถูกต้อง
ทำบุญนะคะ แม่ดาก็
ผ้าสิ้นถูกต้องเสื้อถูกต้อง
แบ่งให้แม่ถินนะคะแล้วก็
หน้าตาถูกต้องผมเผ้าถูกต้องคุณนายเลยวันนี้นะ
น้องนาเดียแล้วก็แม่ดา
เป็นคุณนายเลยนะพี่หลี
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
คุณนายแล้วนะ
ขอขอขอเป็นสักวันเถอะ
ได้ประโยชน์นะคะ
อืมเป็นคุณนาย
จะไป โอ้
ก้อนเนาะ
จะไปเอาผัวตำรวจมาเนี่ย
ไปเอาหัวตำรวจ
จะไปเอาผัวตำรวจ
โอ
แต่ได้เยอะเนาะ
้ยายบอกว่ายายจะเอาผัว
ทั้ง ที่
สวัสดีค่ะ ฮะ
ไปพาเรา
พาเราอะไร
โอ้ไปไปไปขึ้นไปขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถ ยายยายยายขึ้นรถ
ไปขึ้นรถแล้ว ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ
อ่ะไปขึ้นรถตู้ครับเดินเดินทางเลยครับ
โน่นไปขึ้นรถแล้วนะคะ เอฟ ซี
มีที่นั่งไหมเนี่ย ไปแล้วโอ้ไปยายขึ้นรถตู้
ไป ขึ้นอะไรยะ
หรือหรือจะให้ผมนั่งด้วยบอกยาย
ไปกับยายดีกว่ามามาลุงจิมมากับยาย
ฮะ ไปกับยายผมมั่นใจยายสิ
มา เอา
นี่นะครับเราเดิน
น่าจะเต็มแล้วน่ะ
ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ ที พี Coffee
น่าจะเต็มแล้วมั้งนั่น
ทีโกโก้นะครับ
เต็มแล้วแหละลุงจิมมามาไปค่อย
ฮะ
ๆนั่งก็ค่อยถ่ายไปเลย
โอ้แม่นบ่ยาย
แม่นโอ
เออ้
ค่อยวิ่งมาเท่าไหร่แล้วนี่
เออไปกับยายลองดู ครั้งแรกในชีวิตที่นั่งรถกับยายสมร
เออ นี่
ไปยาย
ไป อันนี้น่าจะเต็มแล้วเห็นไหมนั่น
ได้อยู่ได้อยู่เป็นรถยายนั่นแหละ รถยายได้อยู่ วันนี้ก็จะมีการไปทำบุญ
อันนี้เราไปทำบุญกันนะคะหนุ่มคุณลุงนะคะ เอฟ ซี
ดำเนินเดินทาง
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางนะคะ
อ่ะโอเคครับทุกท่านไปยายไป ขึ้นรถ
ไป
ขึ้นรถยาย ขึ้นรถยายไป ไปยัง
ยังเหลือสี่
เหลือสี่นาทีโอ้มันจะมันจะได้อยู่
ไม่เป็นไรเอาในหนทางนี่แหละ ไป
ในหนทางนี่แหละ
เออ ก็ถ่ายตัวเองนี่แหละ
บิวช่อง บิวช่องอากาศที่แบบว่าวันนี้น่ะหนาวอีหลีทุกท่านนะผมมือแข็งเลย
อืม โอ้ย มามา
ดูดูปิดรถยาย ปิดรถ
ลุงจิมไปกับยายสมรนะคะ
ปิดรถไฟฟ้าก่อน
เอฟ ซี
รถไฟฟ้า
อืม ไป อ้าวลุงจิมไปไหนอีก อืม สวัสดี เอฟ ซี เด้อ เดินทางไปด้วยกัน ลุงจิมไปเก็บรถนะคะ เอฟ ซี ไป สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นี่น่ารักทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางนะคะ พอพอเปลี่ยนรองเท้าปุ๊บ <laughs> มันก็ยังไงล่ะ ขับรถ ลุงยังไม่ออกเราจะออกก่อนลุงนะคะ มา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 
โอ้โหคือเย็นดีเถอะยาย
เร็วเร็วเร็วไปก่อนแล้วคุณเพิ่นก็ออก
ต้อง ต้องใส่บ่เข็มขัด
ใส่สิ
บ่ ใจเย็นให้เราไปก่อนดิล่ะ ออกไป ใจเย็นยายจอดจอดช่วงนี้
คอยหูแล้ว
ตกใจ
คอยกระเสียว รถเล่า นี่ลุงไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ลุงไปแล้วเด้อ
เออ เออ
นี่เราก็วิ่งตามหลังลุงไปนะคะ โอ้ยังไม่ถึงแปดนาทีนะคะ
ใจเย็นใจเย็น ผมมาถูกคันหมดเลย ฮะ
มาถูกสิ
สาธุโอ้ยครั้งแรกเลย
ขี่รถยายสมอนเจ้าเลยมาถูกหวยในหวยออกรถข่อยน่ะเนาะ
บอ
ก็รถทะเบียนยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูด
สามศูนย์หกสี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับวันนี้แปลกไหมทุกท่านนี่โอ้
วันนี้มากับยาย
ยแอร์แบบเย็น เออ
อะไรเย็นเหรอ
แอร์รถแอร์รถยายทำไมเย็นอย่างยาย
เย็นเหรอเปิดนิดเดียวเองนะเนี่ย
เย็นมากเลย เครื่องก็นิ่มๆนะ เครื่องแบบเงียบมากเลยอ่ะ โอ้ยี่ห้อนี้ผมผมเพิ่งรู้นะว่าเครื่องเขาเงียบขนาดนี้อ่ะ
มัน
นี่วันนี้เรามากับคุณนายตำรวจนะครับ
โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร
เออ
ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ